สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วครับ พร้อมที่จะเอามารับประทานแล้ว สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ เมื่อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดขนมเนาะข้าวหลามไม่เคยขนมมาเนาะมาเฮ็ดข้าวหลามพี่น้อง แต่ก่อนที่เราจะเฮ็ดอย่างอื่นเราจะต้องมาหาไม้ไผ่ก่อนพี่น้องอยู่บ่ไกลบ้านพี่น้อง อยู่บ่ไกลบ้านครับ เลยเอารถเข็นมาเดี๋ยวให้เบิ่งกอไผ่กันเนาะแปลงที่เฮามาเอาไม้ไผ่พี่น้อง เป็นแปลงที่จะมีมันสำปะหลังเนาะที่ลงคลิปไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะนี่แหละครับก็มีบักทั่ว มีมันเทศโอ้นพี่น้องเป้าหมายของเฮาโอ้ละไม้ไผ่บ้านครับพุ่นละกอพุ่นละครับไปเดี๋ยวเฮาเดินทางไปตัดไม้ไผ่กันเลยเคลียร์พื้นที่อยู่พี่น้องไม้ไผ่ที่เฮาต้องการเนาะเป็นไม้ไผ่น่องหนึ่งน่องหนึ่งคือไม้ไผ่ออกปีที่แล้วน่องหนึ่งหรือไม้ไผ่ที่ออกปีนี้ใส่ได้ครับใส่ได้อยู่สองต่อเนาะอ่าต่อแรกคือน่องหนึ่งของปีที่แล้วกะต้นอ่อนของปีปีที่ผ่านมานี่ครับประมาณหกเดือนหกเจ็ดเดือนแต่มีห้อยอ่าบ้านน้องเนาะกับบ้านพอมามาตัดไปห้อยอยู่ตัดไปหลายอยู่เฮาเฮามาเฮามาตามหลังเขามันง่ายพี่น้องพอเขาถางปลาถางน้ำให้แล้วแต่เฮาก็ต้องพร้อมนิดนึงใส่แว่นตาเพราะไม้ไผ่ตัวนี้เป็นไม้ไผ่ออกหนามเนาะพี่น้องเนาะไม้ไผ่บ้านแต่เขามีหนามอยู่โค่นครับพี่น้องเราจะเอาเขาไปเอาไม้น่องหนึ่งกับไม้สาวนะครับไม้สาวหมายความว่าไม้เพิ่งเปลี่ยนปีใส่ได้สองวิธีนี่แหละจักสองสามลำนี่เขาไปจัดการครับพี่น้องห้องมาเนาะตัวเองเอาไงเอาหน่อย
กลางกลาง
หักบ่ล่ะ
ตกลงมานี่เนาะเฮาจะหัวเราะให้เบิ่ง
น่า
โอ้ <laughs> มือกองอ้าเหยียบน้ำล่ะฮะนี่บัดอื้อหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ถุงมือติดหนัง ยาวๆเลยพี่น้อง อีกลำหนึ่ง เอาอีกลำหนึ่ง
เออเออนี่อันนี้ก็สวยนี่เฮ้ย โอ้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 ดีดหัวเฮ้ยเนาะ
โอ้ย งามงามงาม ภารกิจหาไม้ไผ่เนาะ ได้สี่ลำ ข้าวเหนียวหกกิโลน่าจะพอพี่น้องสี่ลำ
เจ็ดโล
เจ็ดบ่
อืม
ตัวใส่ไปเจ็ดโลเลยบ่
เจ็ด
พอบ่นี่
พอ
หึ
พอ
หรือเจ้าอีกต้นหนึ่ง มันลำมันบ่ใหญ่เลย
กี่ลำแล้วนะ
สี่ลำ
สี่ลำ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สี่ลำ
สิบเอ็ด ก็ได้สี่สิบ สี่สิบบอก สี่สิบกระบอก น่าจะพอละ หรือจะไปเสริมอีกอันหนึ่ง
อืมเอาไปเผื่อก็ได้
กันพลาดนะ
อืมกันพลาด
สองโล เอาจักโลครึ่งพอเนาะ
คนก่อนแล้วก็ซิมมันก่อน เอาเบิ่งข้าวเหนียวเนาะ เตรียม เตรียมสำหรับ กรอกใส่กระบอก นี่ตัดแล้วพี่น้องไม้ไผ่ตัดแล้ว มือฉมัง
โอ้ยกำลัง
อืม นี่
สวัสดีค่ะ
ไปกรอก เดี๋ยวให้เบิ่งมอง
มามามาเข้ากล้องมาเข้ากล้อง
มองตั้งกันก่อน
มาได้มาได้
ลองตั้งข้าวหลาม
เอ๊ะใบตอง
น่าสิคุดเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
จุ่มน้ำ
ขุดตรงมานี่แหละครับ แล้วก็เอาบอกข้าวหลามตั้งแล้วก็เผากัน
กอกข้าวหลามซอยกันเด้อ
ซอยกองนี่บ่แม่นพี่น้องเด้อครับ มีแต่แม่ตัวนั้น
มื้อนี้สบายใจไทบ้านที่มากอกข้าวหลามกันที่บ้านเผาข้าวหลามกัน นี่แผนก
เขาเฮ็ดแบบนี้ล่ะเขาเฮ็ดข้าวหลามโอ้ยเขาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
อย่างดีเลย
เด้อเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะ เขาเฮ็ดแบบนี้
สูตรโบราณบอกไว้นะว่าสูตรโบราณ
สูตรโบราณสูตรโบราณไทยบ้านนี่ล่ะไทยบ้าน
โอ้ยคนกรอกเนี่ย
Channel
คนโบราณก็กอกน้ำมันละ
เออคนโบราณกรอกอยู่
คนโบราณกอกอยู่นี่ เกลือใส่เกลือใส่
อายุหลายแล้วรุ่นโบราณแล้ว
เมื่อใดมันสิเต็มเนาะก็บอกคุณเนี่ยมันใหญ่กว่า
นี่เต็มแล้วบัดนี้
กระบอกใหญ่บ่
นี่
ตัดปากขวดบนละ
ของหนูบอกยางยาวได้เบิ่งเนี่ยคุณน่ะ
เฮาบ่ค่อยสอบอันน้อยมันสอบอันใหญ่ๆ
ในงานเบาก็มูพี่น้อง ในงานเบาก็มู นี่ กูด เฮ็ดลองกูละเงาไปพูดละ
งวดบางคนน่ะงวดได้สองพันกว่า
พุดลองแล้วพี่น้อง
ใช้ใจ
พุดลองแล้วก็เอา อ่านี่ ที่กอกแล้วเนาะเอามาตั้ง ตั้งแล้วก็จับไว้แล้วก็
เมื่อยไปนั่งจมไป
นี่ เอาละซื้อไปพูดละ
แกเขาพาเห็นแบบนี้ละ
ประมาณห้าสิบกิบห้าสิบกระบอกพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ก่อข้าวหลามแล้วเลยพี่น้อง ตั้งแล้วแล้วเนาะ ได้ห้าสิบกว่ากระบอกพี่น้อง อ้าวบาดนี้เราจะมาจุดกันเลยพี่น้อง เกือบสุกแล้วครับพี่น้อง เรายังใส่ไฟห่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่แม้นเราใส่ไฟใกล้ไปกะ มันที่ใหม่ก่อนสุกพี่น้อง เราก็เลยต้องใส่ไฟที่มันห่างๆนิดนึง ตัวเอามาเคลียร์เอาไม้เคลียร์ตรงนี้ออกนิดนึงเนี่ยตรงมุมเนี่ยมุนไม้ไม้เอาไม้เคลียร์ เออท่านก็ได้เอาตัวตะไคร้นะเอาไก่ออกนิดนึงมันที่ ที่ใหม่ก่อนสุก เกือบได้กินแล้วครับพี่น้อง
เอากะทิหยอดไหม
อืม ดีมันกะทิหยอดอีก นี่มันก็ได้สูตรพอแห้งแล้วนี่ แป๊บนึงก็ได้กินแล้วครับ
ไม่ไม่ทานไม่ทาน
สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วครับพร้อมที่จะ เอามารับประทานแล้ว เอาไม่ออกเทียบกระทะบุบล่องล่องอันนี้ดู เออล่องปอกดู เออ สุกบอสุกบอ
อุ้ยนี่เห็นบ่เป็นเกียร์เลย
อืมอืม
น่ากิน
อืม ลุ้นกันพี่น้องว่าจะสุกบอ
โอ้โห ร้อน
ห่อนแล้วออกมาสดๆเลย ออกมาบางหันตัวจะปอกเง่า ปอกเง่านั้นมันที่อ่อนอยู่ไง เป็นไงรสชาติ
อืม
อืม
แซ่บอยู่
อืม ครบบ่เครื่องครบบ่
ครบอยู่
เข้มบ่เกินบ่
ขาดมันนิดนึง
อืม
เพราะว่าตอนเผาน้ำมันมันออกหมดเลย
บ่แม่นดอก เฮาบ่อยากให้ไผอ้วนนะนะ
อืม อืม
แม่นกินหลายก็สิอ้วนตัวมันมันเอาประมาณนี้ละบ่ต้องเอานี่หลายว้ายไม่ยฤทธิ์อันอันนี้แล้ว
อือหื อพี่น้อง แซ่บแซ่บว้าย
ก็จะดึงแห้งที่ล่ะระวังมันสิปีนลงพุ่นบอกว่าจะหนีห้าเงาให้แม่แม่แม่เพิ่นหิวแล้วโอ้ย
บอกเอาแม่อะ
อืมอืมอืม ฮ้อนบ่ล่ะ
อีแม่เอาปากมันไป
เออ
เออปาก
อืมสุกบ่สุกบ่
โอ้ซุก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 เลย
สุกโอเคอ่าหาน้องน้องดาว
น้องดาวน้องดาวเอาน้องดาว
น้องดาวไปดาวไป
ดาวมาเอา
โอ้อร่อย
อ่า เสียมดูเสียมอยู่เป่าเป่า
โอ้ยป้าร้อน เป่าเป่า
แซ่บบ่เนี่ย
ยอดยอดยอด
อร่อยไหม
อร่อย
อืมโอ้แบ่งให้เดือนนั่นน่ะเดือนมาแล้ว
น้องเดือนอะ เดือนมา
<laughs>
น้องเดือนมาเอาดีๆไปใกล้หน่อยใกล้พี่ดาวมันร้อนเดี๋ยวมันสะบัดมือ
โอ้หลานที่บ่ฮ้อนบ่เฮ้ยเป่าเป่าลูก
อร่อยอร่อยกิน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 สองก้อน
เป่า อร่อยไหม
อร่อยไหม
เอาโอเคครับมื้อนี้ ภารกิจสำเร็จเนาะ บาทนี้เฮาก็สิแบ่งพูดกันละพี่น้อง
โอ้ยหอนหอน
มีอยู่ห้าสิบกว่าอันเนาะ แน่
เจ้าที่
อืมเพิ่นเพิ่นอันนี้แล้ว มันฮ้อน แล้วก็สิแบ่งกันไปกินเนาะบัดนี้เนาะ
มันจะไม่ไหม้หรอ มันต้องให้เกียมหน่อยนี่หน่อย พ่อมึง
มาตรงหันมันไอ้บอกไงทั้งพี่มันเกียมแล้ว
ไม่เตรียมเลยอ่ะ แต่เตรียมกูนี่กับมันใหม่
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ
อือหือ
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
นี่โป้กระเบือ
ที่ เขามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ บ้านพี่น้องมันเผาข้าวหลามแบบใด พี่น้องก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้อง ที่คือของจานต่อยบอลสูตรโบราณของจานต่อยเนาะ
อร่อย
อืม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เด้อ
อ่ะต่อ
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อร่อย
ยายหลอดเป็นไหนบ้างลองเสียมยัง
ชิมแบบแซ่บเลย
แสบอยู่อ้าวโอเคโอเค แบ่งกันก้อนบาทนี่
แต่บอกกินท่ากินแซ่บๆที่หรอ มันห้อยจะไปทาน
อืม <laughs> อ่าโอเคบ่ต้องไปบังคับเพิ่นบ่ได้ว่าจะลวกปากเพิ่นเนาะ <laughs> อ่าโอเคครับขอบคุณครับ